ชาวลัคนาราศีธนู นะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่3ตุลาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่9ตุลาคม ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับเต็มไปด้วยโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองและการเดินทาง นะครับดาวถึง3ดวงไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้า ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะ นะครับซึ่งก็หมายถึงความโชคดีความสำเร็จการเดินทาง ก็ไปลอยอยู่ในเรือนการงาน อยู่กับดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพุธ ก็แปลความหมายได้ง่ายๆว่าชาวลัคนาราศี ธนูนั้น ชะตาชีวิตเต็มไปด้วยนะครับการเดินทางแล้วก็จะนำพาซึ่งความสำเร็จนำพาซึ่งโชคดีในเรื่องของการเงินการทองมาให้ อีกอย่างหนึ่งนะครับดาวเจ้าตัวของชาวลัคนาราศีธนูนั่นก็คือดาวพฤหัสนั้น ยังคงอยู่ในตำแหน่งปทุมเกณฑ์อยู่ในเรือนที่4เล็งไปยังดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่แล้วก็เล็งไปยังเรือนการงาน การงานจึงมีความสำเร็จดีทีเดียวครับ วันจันทร์ที่3วันอังคารที่4ชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสจะต้องเดินทางหรือจะมีโชคดีจากเรื่องของการเงินหรือเรื่องของการเดินทาง วันพุธเป็นอีกหนึ่งวันที่จะได้เงินได้ทองจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินการทอง วันพฤหัสนะครับอาจจะมีเรื่องรักๆเรื่องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเข้ามาในหัวใจของชาวลัคนาราศีธนูก็ได้ วันศุกร์นะครับมีโอกาสนะครับจะต้องไปทำงานหรืออะไรที่ต้องเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางอีกเช่นกัน วันเสาร์วันอาทิตย์เป็นวันแห่งความโชคดีในเรื่องของการเงินแล้วก็มีดาวที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางอีกโอ้โหชาวลัคนาราศีธนูผมพูดให้ฟังตรงนี้นะครับพยายามอย่าอยู่นิ่งพยายามอย่าอยู่กับที่เดินทางเข้าไว้การงานที่ต้องมีการติดต่อต้องเดินทางมักจะนำพามาซึ่งความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีธนูอย่างมากมายทีเดียว นะ ต้องอธิบายกันให้ฟังง่ายๆแบบนี้แหละนะครับเพราะว่าดาวมันอ่านไว้ชัดเจนเหลือเกินดาวเจ้าเรือนสุภะเอาย้ำอีกครั้งดาวเจ้าเรือนสุภะคือดาวอาทิตย์มาอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่านะครับอยู่ในเรือนการงานแล้วก็ไปอยู่กับดาวอะไรอยู่กับดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแปลความหมายง่ายๆว่าคือการเดินทางนำมาซึ่งการเงินการงานที่ดีแล้วก็ชื่อเสียงที่ดีแล้วก็โชคลาภด้วย นะครับ อย่ากันนั้นเลยชาวลัคนาราศีธนูการเงินการทองดีมากติดต่ออะไรก็จะสำเร็จได้ผลอย่าลืมเสี่ยงโชคไว้บ้างครับผมว่าจับพลัดจับผลูอาจจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินการทองได้รับโชครับทรัพย์เข้ามาก็ได้ นะ ส่วนในเรื่องของความรักดาวพุธเองก็เป็นดาวนะครับเจ้าเรือนความรักด้วยมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะมีโอกาสพบรักจากการเดินทางหรือพบรักจากโลกโซเชียลก็ได้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่ยังโสดอยู่แต่ว่าดาวศุกร์มันเดินเป็นนิดครับความรักมันก็ไม่สมบูรณ์ 100% หรอกครับนะครับแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะอาจจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ในเรื่องความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยก็ได้ส่วนคนที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะครับคู่ครองของคุณจะนำโชคดีในเรื่องของการงานการเงินมาให้หรือเพศตรงข้ามนำโชคดีในเรื่องการงานการเงินมาให้กับชาวลัคนาราศีธนูสีที่นำโชคของชาวลัคนาราศีธนูนะครับก็เห็นจะได้แก่สีแดงสีเขียวแล้วก็สีเหลือง นะครับเป็นสีที่นำพามาซึ่งความสำเร็จทั้งสิ้นอีกสีหนึ่งที่ผมถือว่ามาแรงทีเดียวของชาวลัคนาราศีธนูนั่นก็คือสีส้ม